ก็แจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้นะครับก็ เราก็มีการเตรียมความพร้อมครับในฐานะของเทศบาลรถดับเพลิงนะครับก็ออกไประงับเหตุนะครับโดย ไม่คาดคิดนะครับเพราะว่าเหตุอุบัติเหตุนี้เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็สำหรับ ข้อสังเกตการหรือว่า ข้อแนะนำนะครับก็ในการ ซ้อมครั้งนี้นะครับก็ในเรื่องของเวลานะครับในลำดับแรกนะครับที่เห็นนะครับก็ เวลาที่เซตกันไว้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงตรงคือบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ มีการ เลื่อนเวลาไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้เวลาเราต้องเลื่อนออกไปนะครับโดยการแจ้งเหตุหรือว่าหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับก็เกิดความล่าช้านะครับ ก็ตามลำดับหน่วยงานที่เข้าถึงก็ยังไม่เป็นไปตามที่ซ้อมบนโต๊ะเมื่อวานนะครับ โดยเฉพาะ หน่วยงานแรกผมคิดว่าเป็นของฮุกนะครับ169นะครับซึ่งจริงๆแล้วควรจะเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับที่ซ้อมไว้เมื่อวานนะครับ ก็มีความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะว่าในช่องทางการสื่อสารที่เราจะติดต่อกันนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่า ถ้าเราติดต่อกันไม่ได้ก็เข้าถึงเหตุหรือว่าระงับเหตุการช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความล่าช้านะครับเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับหมายถึงชีวิตของคนนะครับอุบัติเหตุหมายถึงชีวิตของ ประชาชนนะครับเราก็ควรจะต้อง ติดต่อแล้วก็ขอข้อมูลนะครับในเรื่องการสื่อสารซึ่งของเทศบาลเองเมื่อกี้ก็เกิดปัญหานะครับว่า โทรศัพท์ไปนะครับก็ไปติดข้างบนนะครับแล้วการ ติดต่อกันมาถึง ศูนย์ข้างล่างก็เกิดความล่าช้านะครับทำให้เข้าถึงเหตุได้ ช้าสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นไปตามที่เราได้ซักซ้อมกันไว้เมื่อวานนะครับ ก็ สำหรับระบบการแจ้งเหตุและการสื่อสารนะครับก็ ผู้มาถึงเหตุการณ์ก็ได้รายงานไปตามลำดับขั้นตอนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ การสื่อสารสำคัญนะครับก็ควรจะขอข้อมูลเบอร์โทรศัพท์นะครับแต่ละศูนย์ควรจะมีผังของการสื่อสารการติดต่อไว้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ อันนี้สำคัญนะครับการสื่อสารนะครับก็พอถึงเกิดเหตุจริงๆนะครับก็ไม่มีผู้สั่งการนะครับ ผู้สั่งการผู้บัญชาการในที่เกิดเหตุนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายที่จะบรรลุเป้าหมายคือการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับก็ ยังขาดผู้บัญชาการนะครับหรือผู้สั่งงานนะครับในที่เกิดเหตุนะครับก็ สำหรับ ผมเองก็คงจะ มีข้อสังเกตข้อเสนอแนะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดว่าการซ้อมแผนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้เข้าร่วมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็คิดว่าคงจะได้ซ้อมกัน อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปีนะครับ เพราะว่า ผมเห็นประโยชน์ครับในเรื่องของการ ระงับเหตุและก็การช่วยชีวิตนะครับ ผู้ประสบเหตุนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับ พวกเราเองหรือว่าญาติพี่น้องนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ มีช่องทางหรือว่าลำดับเหตุการณ์ในการช่วยเหลือนะครับ ติดต่อประสานงานได้ถูกต้องตรงช่องทางนะครับ ก็สำหรับเทศบาล นะครับโดยผมตัวแทนครับ จริงๆวันนี้ก็ ท่านรองนายกก็ติดภารกิจนะครับ ไม่ได้ร่วมนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ผมแล้วก็ท่านที่ปรึกษานะครับ ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับโรงพยาบาลห้วยแถลงนะครับ ก็ทางอำเภอแล้วก็ สถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงนะครับ แล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับ ที่ให้โอกาสเทศบาลได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมแผนประจำปีครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณ ทางโรงพยาบาลนะครับ ทางตำรวจ นักแสดงทุกท่านนะครับ ในส่วนของผมคงเป็นข้อเสนอแนะนะครับ คงเป็นข้อเสนอแนะ เพราะว่าการฝึกซ้อมแผนนะครับ เป็นการเหตุการณ์จำลองหรือสมมตินะครับ เมื่อเกิดเหตุจริงนะครับ การลำดับขั้นตอนในการช่วยเหลือการปฏิบัตินะครับ ของแต่ละหน่วยงาน ก็ต้องสอดประสานแล้วคล้องจองกันนะครับ ส่วนในข้อเสนอแนะของผมก็คือขอให้ทุกหน่วยนะครับ การสื่อสารดำรงการสื่อสารนะครับ สามารถที่จะติดต่อนะครับ สื่อสารกันได้นะครับ ก็ ปัญหาที่พบนะครับ ที่พบก็คือการสื่อสารนี่แหละนะครับ ที่เจอกันช้าเพราะอะไรช้าเพราะว่าติดต่อไม่ได้ ช่องทางการติดต่อไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นปัญหาทำให้เข้าช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาล่าช้าครับ ก็ ในนามของอำเภอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตำรวจเทศบาลฮุกนะครับ โรงพยาบาลห้วยแถลง อสมนะครับ ทุกส่วนที่ได้ ร่วมมือนะครับ ร่วมมือในการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
สักหน่อย
ครับผม ก็
ขอบคุณทาง โรงพยาบาล และ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกนายนะครับทุกหน่วยงาน คือทางสถานีตำรวจ ก็คือปัญหาคือข้อเสนอแนะก็คือการติดต่อสื่อสารอย่างท่านปลัด ที่กล่าวไปแล้วนะครับ เพราะว่า ทางการซักซ้อมก็ ติดต่ออีกทางหนึ่ง แต่เวลาเกิดเหตุก็ รออยู่ว่าจะติดต่อทางโทรศัพท์ ก็เลยเห็นฮุกก็แจ้งไปทางวิทยุ ก็รอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะแจ้งเหตุสักที คือ ก็อย่างที่พี่เขาพูดไปแล้วว่าเรื่อง การสั่งการในที่เกิดเหตุมันไม่มี แต่ตำรวจก็มีหน้าที่ ดูแลการจราจรซะเป็นหลัก ก็เลยปัญหามันก็เลยไม่มีผู้สั่งการในที่จุดนั้น ก็ ครั้งต่อไปก็คงจะ ได้ ทำการซักซ้อมอีก จะได้ทำความเข้าใจให้มากกว่านี้ ก็ผมก็มีแค่นี้นะครับ
ค่ะ เชิญทางการ
ครับของทางฮุก31นะครับเท่าที่สังเกตการนะครับ ได้มีการ เปลี่ยนเป้าหมายเกี่ยวกับการแจ้งนะฮะการที่เรารับแจ้ง ก็จะเป็น โรงพยาบาลแจ้งฮุก31ก่อน ฮุกก็เลยไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจ ผิดพลาดไปตรงนี้ฮะในข้อแรกนะครับ ฮุกถึงที่เกิดเหตุก่อนนะแล้วก็เลยกลายว่าผู้สั่งการที่เกิดเหตุไม่มี นี่จะเป็นข้อแรกนะฮะ ข้อที่2มีการเปลี่ยนช่องทางการเดินรถ โรงพยาบาลคันที่2เข้าไปซอยร้านโก้ ซึ่งมีการเจ้าที่ตำรวจไปปิดกลวยไปแล้วก็เลยมีการช้าในเรื่องนี้อีกนะฮะ แล้วก็มีการ เปลี่ยนช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณ15 นาทีให้มีการเปลี่ยนคนเจ็บถ้าจะส่งคนเจ็บให้ส่งเข้าซอยร้านโก้ อันนี้มีการเปลี่ยนก่อนเกิดเหตุนะฮะ15 นาที ก็เลยทางเราก็เลยสับสนพอสมควรรถผมอีกคันนึงก็มาออกร้านโก้ ก็เลยกลายเป็นว่าช้าไปอีกนะฮะ แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายบาดเจ็บที่ไม่ถูกสีก็เป็นทั้งฮุก ด้วยเองเลยนะฮะเพราะว่า เราก็จะมีการเคลื่อนย้ายบาดเจ็บสีแดงซึ่งบาดเจ็บอาการสาหัส น่าจะสุดท้ายเลยนะครับตอนที่ก่อนนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นรถ ที่นอนอยู่ตรงขอบบ่อนะฮะ แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายโดยไม่ใช้บอร์ด แล้วก็อุปกรณ์สไปเดอร์บอร์ดไม่เพียงพอถ้าเกิดเหตุเกิดแบบนี้ น่าจะวุ่นพอสมควรนะฮะเพราะว่ารถที่เข้าโครงการก็น้อยแล้วก็อุปกรณ์ยังน้อยอยู่ครับ ถ้าเกิดเหตุบาดเจ็บประมาณ20 คนนี่ต้องวิ่งคันละประมาณ3 เที่ยว แต่ถ้าตามความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดบาดเจ็บสาหัสนี้ทางเราจะไม่เคลื่อนย้ายนะครับ ผมจะไม่ขอเคลื่อนย้าย ข้อที่ 4 การจราจรที่เกิดเหตุติดขัดค่อนข้างสูงนะครับ ตรง จุดปลอดภัยตรงใต้ต้นไม้นะฮะตรงนั้นจะติดขัด มีแม้กระทั่ง บาดเจ็บเอาขามาอยู่ตรงถนนครึ่งเลน แล้วก็ รถที่นำส่งให้เปลี่ยนตามช่องทางเดิมคือให้เข้าซอยร้านโก้ ก็เลยกลายเป็นว่าติดขัดตรงนั้นมากครับ ส่วนบนถนนทางเจ้าที่ตำรวจเขาดูแลให้ดีครับ ตรงนั้นจะไม่มีอะไรนะปลอดภัยทุกอย่างครับ แล้วก็ขอเรียนให้ทราบว่าของทางฮุก 31นะตอนนี้มีเจ้าที่ เวชภัณฑ์ฉุกเฉินประจำจุดนะฮะประมาณ 3 นาย 4 นายที่มีการพัฒนาขึ้นอย่างเป็นระดับระดับนะครับ ก็ทางฮุกก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พอดีว่าจริงๆหมอนี่ขึ้นไปกับรถ ambulance คันแรกที่ไปถึงจุดเกิดเหตุค่ะ ก็อาจจะบกพร่องจากที่ฟัง ท่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆที่สังเกตการณ์ก็คือเรื่องของการเป็น commander อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจริงๆก็ควรจะต้องมีการ เหมือนเข้าไปคุยกับทุกทีมก่อนว่าจะเป็น ในส่วนของฮุกหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าฝ่ายของอื่นๆว่า เราจะแบ่งจุด ของการลำเลียงคนเจ็บในแต่ละสีเนี่ย ให้ออกจากบริเวณที่จุดเกิดเหตุไปอยู่ตรงไหนมากกว่าเงี้ยค่ะ ก็คือเมื่อกี้ก็คือ ถือว่าจุดนี้ยังพลาดที่ไม่ได้ทำค่ะ ก็ถ้าวันเกิดเหตุจริงๆก็จะ ต้อง เหมือนจัดการบริเวณสถานที่เพื่อรองรับสถานการณ์ของการ เดินกำลังพลทั้งคนเจ็บทั้งรถแล้วก็อุปกรณ์การเคลื่อนย้ายของทุกๆทีมให้มันโฟลว์ดีกว่านี้แล้วก็กระชับเวลามากกว่านี้ค่ะ ก็นี้ก็เป็นจุดบกพร่องส่วน เรื่องอื่นๆ ที่สังเกตก็อาจจะเป็นการคุยกันของทีมแพทย์เองก็อาจจะค่อนข้างเร่งรีบ เหมือน ไม่มีเวลาในการสื่อสารกันอย่างชัดเจนว่าถ้าเราให้คนนี้เป็นสีแดงแล้ว เราจะเอาไปไว้ตรงไหนแล้วจะยังไงต่อเนี่ยค่ะก็คือทุกคนก็คือมุ่งที่จะช่วยคนไข้ ให้ safe ตามหลักวิชาชีพแพทย์ที่เรียนมาก็คือเหมือนถ้าขาหักก็ต้องรีบห้ามเลือดถ้าสงสัยว่าจะมีแบบ คอหักก็ต้องรีบใส่ ตัว Philadelphia collar หรือว่ารีบรอง spinal board เงี้ยค่ะก็คืออาจจะ ทำให้มันยังค่อนข้างขลุกขลักแต่ว่าก็ เจตนาก็คือทำตามมาตรฐาน การรักษา ค่ะก็ คือน่าจะเป็นเรื่องของจุดที่อยากจะแก้ไขที่สุดก็เป็นเรื่องของการ หน้าที่ของ commander เนี่ยค่ะกับการจัดการ scene ให้มัน safe ทั้งต่อตัว ทีมที่เราเป็นคนเข้าไปช่วยเขาแล้วก็ตัวผู้บาดเจ็บทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพื้นที่ปลอดภัยไม่เสี่ยงต่อเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไม่เสี่ยงต่อมีระเบิดเพลิงไหม้ สิ่งที่ทำตอนนี้สามารถที่จะช้าได้เพราะว่าต้อง save ชีวิตคือจะไม่รีบเคลื่อนย้ายโดยขาดเปล เนาะอันนี้คือที่เรียนมาแล้วต้องทำแบบนั้นจริงๆคือถ้าพื้นที่ปลอดภัยแล้วจะไม่รีบยกคนไข้ออกแม้จะอะไรก็ตามถ้ามันไม่ใช่สถานที่ที่มันอันตรายอะค่ะก็จะต้องพร้อมเพราะว่าคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวทุกคนจะต้องถูกใส่ hard collar spinal board เนาะอันนี้ก็ตามเดิมแต่ถ้าเป็น พื้นที่ไม่ปลอดภัยก็ต้องทำตามพี่จุ๋มคือจะไม่ไปเสียเวลาที่จะไป ทำอะไรตรงนั้นต้องออกจากพื้นที่ก่อน แต่บังเอิญว่าสถานีที่นี้เห็นบอกว่าปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคือเคลียร์ว่าไม่เสี่ยงแล้วทางนั้นกั้นไว้ไกลพอสมควรมีเจ้าหน้าที่รอโบกรถการจราจรไม่เสี่ยงต่อเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน อันนี้ก็คือต้องมีทีมตำรวจมาช่วยแล้วก็ต้องสื่อสารกันตรงนี้ค่ะว่าโอเคไหมสามารถที่จะช้าได้ไหมหรือว่าต้องรีบเคลื่อนย้ายทางทีมแพทย์กับทีมตำรวจตรงนี้อาจจะต้องสื่อสารกันเพิ่มอะค่ะว่าต้องไปต้องรีบไหมหรือว่ารอได้ค่ะ
ก็สวัสดีนะคะพอดีเป็นผู้สังเกตการณ์ภายในโรงพยาบาลนะคะ ก็เวลาก็ช้าเหมือนที่ปอว่านะคะคือเราเลทเวลารับแจ้งจริงตอนแรกเราตกลงกันไว้ 13.30 ทีนี้คงต้องดูสถานที่ที่เกิดเหตุว่า safe หรือยังก็รับแจ้งจริง 13.53 นะคะ แต่รถก็ออกไปเร็วนะคะออก 13.59 แต่ช่วงที่เสียงรับโทรศัพท์นะคะเสียงวิทยุมันจะแทรกดังกว่าโทรศัพท์ที่น้อง EMT รับโทรศัพท์นะคะเสียงวิทยุมันแทรกจะดังกว่านะคะก็เลยอาจจะสื่อสารกันนิดนึงแล้วก็ตอนที่ in charge แจ้งหัวหน้า ER นะคะก็ไม่ได้บอกว่าเหตุอะไรเพียงแต่ว่าบอกแต่ยอดผู้บาดเจ็บเฉยๆไม่ได้บอกเหตุการณ์ว่ารถอะไรชนกันนะคะคันที่1ก็ออกประมาณ 13.59 คันที่2เปิดไซเรน 13.59 เหมือนกันนะคะ พอมาถึงเจ้าหน้าที่แบบว่าวันนี้ทุ่มเทมากทุกคนมารวมกันภายใน1นาทีมาถึงที่ศูนย์บัญชาการโดยที่โต๊ะก็ยังไม่ได้ตั้ง <laughs> กล่องก็รีบวิ่งไปแต่ว่าคนมารอแล้วนะคะภายใน1นาที 13.59 นี่น้องประชาสัมพันธ์ประกาศทุกคนมารวมกันตอน 14.00 นะคะ ก็รวมกันแล้วก็ทุกคนก็คือทุ่มเทในการที่จะซ้อมแผนมาก็ขอ ปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกท่านนะคะทุกจุดนะคะแล้วก็ ตรงโซนสีแดงนี่แต่ว่าโซนสีแดงมีมารายงานตัวแค่คนเดียว คือของทีมที่1กับทีมที่2นะคะนอกนั้นก็จะเป็นทีมที่3คือของบอร์ดหญิงนี่มากันครบนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ จะมีปัญหาว่าป้ายไม่ครบคนบางคนไม่ได้คล้องคอแต่ว่าบสิทธิ์นะโดนคล้องสามป้ายหัวหน้าทีมหัวหน้าโซนแล้วก็ In charge <laughs> หัวหน้าเวรนะคะ แล้วก็ ผู้ป่วยคนแรกมาถึงก็ 14.12 นะคะ ในห้อง ฮัลโหลในห้องฉุกเฉินก็คือจะมีปัญหาเรื่องว่าที่ป้ายเขียนว่าเจ็บขาข้างซ้ายแต่น้องจะไปดามขาข้างขวาก็มีผิดพลาดนิดนึงแล้วก็ น้องพสิทธิ์ก็คงจะแสดงแบบว่าเหมือนบอกว่าก็จะยิ้มยิ้มตลอดตอนที่รายงานเคสนะคะ แล้วก็ผู้บาด ฮัลโหล ฮัลโหล ผู้บาดเจ็บมาถึง คันที่หนึ่งห่างกันคันที่หนึ่งมาถึงผู้บาดเจ็บหนัก 4.12 คันที่สองตามมาติดห่างกันแค่1 นาทีนะคะ 14.13 นะคะก็เลยมันจะเกิดฉุกละหุกในห้องฉุกเฉินแต่ก็ดีหน่อยมีเจ้าหน้าที่ที่เราเตรียมไว้3ทีมนะคะแต่ว่าทีมที่3นี่คือเราห่วงว่าคนที่3ยังไม่มาฉันยังไม่เข้าไปช่วยคนที่2ทั้งที่ทีมที่1อ่ะมีแค่อยู่2คนแล้วก็ในห้องฉุกเฉินก็คือที่จริงน่าจะมี standby เจ้าของที่ไว้ด้วยเพราะว่ามีพระสิทธิ์นะคะวิ่งไปวิ่งมาระหว่างตรงเปลคนไข้กับเคาน์เตอร์แล้วทีนี้ตรงนั้นก็จะเป็นห้องคลอดกับวอร์ดหญิงก็เลยหาเซต IV ไม่เจอหาขวดน้ำเกลือไม่เจอนะคะสมมติว่าให้ต่อ IV อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีปัญหาขลุกขลักตรงนี้นิดนึงแต่เรื่องทีม CPR เราก็โอเคนะคะช่วยกันพร้อมได้นะคะแล้วก็ แล้วที่พอมาถึงโซนที่แล้วก็จะมีผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งโซนสีเหลืองแต่ว่าใส่ป้ายข้อมือสีแดงมานะคะก็เลยเอาคนบาดเจ็บหนักตอนแรกเราบอกว่ามี3คนแล้วคนที่4จะเดทแต่ว่าคนนี้จะเป็นคนที่5แล้วก็เลยบอกว่าฉันสีเหลืองฉันสีเหลืองคนเจ็บบอกว่างี้ <laughs> แต่ว่าป้ายเป็นสีแดง ก็มีแล้วก็ ตรงที่นี้จุดคัดกรองเปไม่พอค่ะเพราะว่าตรงสีเหลืองนะมีคนประมาณ8หรือ9แล้วเอ็กซเรย์ประมาณ4หรือ5ก็คือมาดึงเปไปหมดเลยก็เลยจุดคัดกรองหันมาไม่เห็นเปนะคะแต่ดีๆหน่อยมีน้องยามมาช่วยนะคะก็คงต้องบริหารจัดการตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็รถเข็นไม่พอนะคะทั้งรถเข็นนอนทั้งเปนอนแล้วก็รถนั่งเพราะว่าผู้บาดเจ็บเราเยอะมากก็คือพอคนที่เสียชีวิตมาไม่มีรถนอนใส่นะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงในทีม CPR ก็แพทย์ก็บอกว่าก็ยังมีแย่งหน้าที่กันทำอยู่นิดนึงนะคะยังบริหารกันเดี๋ยวคงต้องเป็นการบริหารจัดการครั้งต่อไปนะคะ หา IV ไม่ครบเซตนี้ไม่ครบหัวหน้าเวรนี่ โอเคอยู่นะคะ ต่อไปเป็นดูตามปัญหาแต่ตามโซนนะคะโซนสีเขียวนี่คือโซนของ PCU รับผิดชอบปรากฏว่าคนไข้ที่มารถปิกอัพประมาณ10คนนะคะที่สามารถเดินได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองกันได้ก็พากันเดินไปเลยโดยที่ไม่ผ่านพยาบาลโต๊ะคัดกรองก็เลยไม่มีใส่ว่าคนนี้โซนสีอะไรแล้วก็ไม่ได้ผ่านโซนคัดกรองนะคะก็เลยไม่มีป้ายที่ว่าจะต้องให้การรักษายังไงมีแต่ OPD card คนไข้ติดไปเฉยๆนะคะก็มีปัญหาตรงนี้นะคะ แล้วก็ ก็คือถ้าต่อไปก็คงต้องให้คนในโซนนะคะมาแจ้งที่จุดคัดกรองว่าคนไข้ไม่ได้บัตรประจำตัวคนไข้หรือว่าบัตรอาการมาเพื่อจะได้เพราะว่าที่จุดคัดกรองเราจะมีอยู่อะค่ะว่าก็คงต้องประสานกันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้โซนเหลืองคนไข้เยอะมากแล้วก็มีแบบว่าย้ายมาจากโซนเขียวด้วยนะคะหมอขวัญชนกก็รู้สึกเหมือนจะเป็นลม <laughs> แล้วก็ดูทั้งคนนี้คนนั้นแล้วก็คือไม่ได้แยกว่าคนนี้นี้ควรจะเอาไว้ที่หนึ่งที่สองให้หมอดูแล้วก็เรียงคือทุกคนมารุมมาตุ้มกันช่วยกันเสร็จแล้วก็รายงานหมอหมดเลยทุกเคสเลยแล้วก็มีเอ็กซเรย์ด้วยมีส่งเอ็กซเรย์กลับมาจากเอ็กซเรย์ก็ดูฟิล์มดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงก็คือถ้าในโซนเหลืองคนไข้เยอะก็ควรจะต้องขอกำลังเสริมจากโซนสีแดงไปช่วยหมออีกตรงนั้นอีกทีนึงก็เป็นการบริหารจัดการได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องบอกว่าเรื่องการเซตอุปกรณ์พวกสำลีกรแล้วก็เซตเซตทำแผลนะคะคือเตรียมไม่พร้อมนะคะพอไปเอาที่ห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินบอกว่าให้เตรียมมาเอง พอไปเอาที่วอร์ดหญิงวอร์ดหญิงก็มีจำกัดคือเราไม่แน่ใจว่าที่จริงเมื่อวานเราประสาน supply ไว้แต่ว่าคนที่ปฏิบัติจริงอาจจะไม่เข้าใจในส่วนนั้นนะคะก็คือวิ่งไปเอาที่ ER มันก็ไม่พอแล้วแล้วก็วิ่งไปเอาที่วอร์ดหญิงก็มีแค่10เซตก็ไม่พอนะคะคนไข้มันมาเยอะมากนะคะเราคงต้องประสานกันอีกทีว่าเมื่อเซตไม่พอเราจะต้องมีการเตรียมเซตยกขึ้นมาเลยโทรประสาน supply คือต้องแจ้งที่จุดไหนจุดที่บัญชาการแล้วก็จุด ER เพื่อจะโทรตาม supply เอาเซตอุปกรณ์ขึ้นมาเสริมนะคะ แล้วก็หมอบีวิ่งมาถามว่าสีดำเสร็จแล้วคนที่เสียชีวิตเอาไปส่งไว้ตรงไหน <laughs> เอกสารนะคะก็เลยบอกว่าส่งศูนย์บัญชาการนะคะ แล้วก็ที่มีเพิ่มเติมก็ ตรงเวลาที่พอคนไข้ย้ายโซนเสร็จแล้ว น้องคนที่ประชาสัมพันธ์ก็จะตามรายชื่อคนไข้นะคะก็ยังไม่แน่ใจว่าคนไข้ admit หรือ refer หรือว่ากลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นย้ายโซนกันแล้วก็คงต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะทำให้เสียเวลาในการติดตามแล้วก็ ตรงที่โซนสีเหลืองกับโซนสีเขียวสมมติว่าคนไข้
มีกับมี admit ก็คือนอนโรงพยาบาลกับ refer เขายังไม่เข้าใจว่าเรายังต้องหาคนประสานว่าต้องประสานที่ห้องฉุกเฉินเพื่อว่า admit และ refer แล้วก็เอาไปไว้ตรงไหนต่อแล้วก็คนที่ admit นะคะก็คือเหมือนต้องไป on ที่หน้าห้องยาอาจจะต้องเอาคนไข้เข้าไปในวอร์ดก่อนไหมหรือว่าแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ออกมารับยาตามเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้คงมี CPG เกี่ยวกับการ admit หลังจากที่มีอุบัติเหตุหมู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ประเด็นหลักๆที่ทุกท่านพูดถึงก็คือเรื่องช่องทางการสื่อสาร เทสที่ไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้นะคะซึ่งวันนี้ของโรงพยาบาลก็เจอว่าวิทยุอยู่ดีๆก็ใช้ไม่ได้ติดต่ออยู่กับฮุกดีๆซึ่งเราอาจจะต้องปีหน้าเราอาจจะมีระยะเวลาวางแผนนานกว่านี้แล้วก็ confirm เรื่อง ความถี่วิทยุแล้วก็เบอร์โทรที่มีหนึ่งแล้วก็มีสำรองเราให้ไว้มันมีเบอร์เดียวเนาะเมื่อวานค่ะแล้วก็เรื่องของเวลาพอดีวันนี้โรงพยาบาลคนไข้ช่วงที่ไม่เป็น บ่ายโมงครึ่งอะค่ะมันแน่นก็เลยพยายามเคลียร์ให้เสร็จเคลียร์เสร็จบ่ายสองก็ประสาน แล้วเรื่องที่สามก็คือเรื่องช่องทางของการเดินรถ ซึ่งเราอาจจะ จริงๆเราก็คุยกันพอสมควรแต่พอมาถึงเวลาก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงเพื่อความเหมาะสม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องจัด ก็คือเรื่องของ เรื่องระหว่างทีมรักษากับทีมตำรวจซึ่งทีมตำรวจต้องเป็นผู้บัญชาการแผนในด้านบริหารจัดการซึ่งจะต้องเคลียร์ว่าพื้นที่นี้สามารถที่จะปลอดภัยไม่ต้องหมายถึงว่าให้ดูแลคนไข้ตามปกติอะค่ะตามมาตรฐานของการดูแลว่า save ชีวิตที่สุด บางทีมันอาจจะมีสองกรณีว่าเราต้องรีบหรือไม่ต้องรีบอะค่ะ ก็น่าประเด็นน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ความชุลมุนวุ่นวายรถอาจจะไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้เมื่อวานใช่ไหมคะวันนี้รถเยอะกว่าปกติขาดอุปกรณ์เนาะเปลไม่พอแล้วก็ hard collar นี่พออยู่ใช่ไหมคะหรือไม่พอเหมือนกันค่ะไอ้เครื่องมือที่ save อาจจะต้องปรับปรุง น่าจะประมาณนี้ก็